มึงทำกับกูแบบนี้ไม่ได้นะอีสวยเอามันออกไป มึงเอามันออกไป กูบอกให้มึงมาเข้ามันออกไปสวยมันจะวิ่งมาเนี่ยมึงเข้ามันออกจากบ้านไปดิสวยมึงอย่าแล้วมันจะวิ่งน่ะมึงอ่ะโว้ยกูให้มึงคาบมันออกไป เออคาบมันสิมึงคาบมันออกจากบ้านไป คาบเอาออกไปเร็วๆ เอาออกไป เอาคาบออกไปสิออกไปข้างนอกเนี่ยมึงเข้าใจที่กูพูดไหม พามันออกไป มึงมันอย่าไปโทรมันสิ คาบมัน คาบมันคาบมันสิคาบมันออกไปมันจะวิ่งสวย เฮ้ยมึงนี่ ไม่รู้เรื่องจริงๆเลยอ่ะ เฮ้ยใจกูจะขาดไอ้สวยมึงทำเหมือนมันไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ โอ้ยเลย มึง อย่าไปเตาะมัน สวย เอามันออกไป เอามันออกไป มึงสาวคนไม่รู้เรื่องมึงเป็นแมวอ่ะมึง โอ้ยสวยมึงเอามันออกไปสิ กัดเอาออกไปสวยเอาออกไปลูกเอาออกไป เอาออกไป สวย
ออกไปไม่กล้าจับ
มึงไม่ต้องเข้ามาเลยอีสวย โอ้ยเมื่อกี้ทำไมนะเมื่อกี้เปิดประตูจะไปรับลูกเหรอ
มันคาบมือแล้วมันก็มาเมื่อกี้ กูถอยตัวไม่ทันเลย
มันตาแป๋วมากเลยตอนเนี้ย
ประมาณ
ไม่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  ไม่ไม่ไม่สวยสวยมึงใจเย็นลูก
มันจะฆ่าพุทธ
มึงใจเย็นเย็นสวย
กลัวแมวไปแล้วตอนนี้ เอามาลองลองเปิดให้ลูกสาวเอาเปิดลูกสาวมาครับเอาแต่ว่าห้ามเอาตัวนั้นเข้ามานะกูเท่านั้น
ใจเย็นเย็นลูก โอเคโอเค
มารายงานตัว
โอเค
ไม่ต้องไม่เอาไม่เอามามา
โอเค
ไม่ต้องคาบมาลงมา
โอเค อีแมวเป้าอีแมวเป้ามึงมันแมวเป้า